ขอต้อนรับสู่กิลด์ HAMMER ในเซิร์ฟ ดี ไอ และฝากเป็นกำลังใจให้กับน้าทอมและสมาชิกในกิลด์ทุกท่าน
สวัสดีครับผู้เล่นใหม่ เอฟ ซี แล้วก็สมาชิกของ กิลด์ HAMMER ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมแคปปิคอนอะตอมเจ้าเก่าในเกม Conqueror's Blade ห่างหายไปนานเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดต war เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ว่า war ที่ผ่านมามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับสำหรับ war ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวผมจะมาสรุปคร่าวๆนะครับ ในฝั่งของทวีปทางด้านขวามือนะครับ ซึ่งมีอันเหลียงเป็นเมืองหลวงนะครับ ตอนนี้อันเหลียงก็ถูกยึดครองโดยอาริอันของ สามแปดหก นะครับ ซึ่งเขาเป็นกิลด์ที่ใหญ่นะครับ มีพันธมิตร แล้วก็มีจำนวนคนที่เยอะมากเลยนะครับ ส่วนรอบๆของรอบๆอันเหลียงนะครับ ของทวีปนี้ก็จะมี friendly เรานะครับกิลด์ด็อกก็ได้พื้นที่ในส่วนนี้ไป อันนี้ก็เป็นของจีนนะครับ ของจีนแล้วก็ถูกสอดแทรกด้วยกิลด์รักษาความปลอดภัยของทวีปนี้นะครับ ส่วน สามแปดหก ก็จะถูกดันขึ้นไปด้านบนนะครับ สีแดงขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของทวีปทางด้านขวามือนะครับ อันเหลียง มาดูทวีปกลางมากนะครับ ของโกลซิตี้นะครับ ก็ถูกครอบครองโดยอาริอันของ สามแปดหก เหมือนกันนะครับ สีดำขาวแล้วก็รอบๆของของโกลซิตี้ก็จะเป็นของ สามแปดหก ครับ ด้านล่างก็จะเป็นของ ไวฮันนะครับ แล้วก็อาริอันด็อกของเราก็กินพื้นที่มา สอง จุดนะครับ เมืองทูเลานะครับ แล้วก็ป้อมนะครับ บาลันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นของโฟนิกนะครับ อ่า พื้นที่สีเขียวก็ของเราเองนะครับ HAMMER HAMMER ก็ได้โคชิแล้วก็อีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของอาริอันเรานะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ โซนพื้นที่ด้านบนก็จะเป็นของเราเยอะเลยนะครับ ซึ่งเราได้ตีจาก สามร้อย นะครับ สามร้อย พอถึงวันเสาร์นี้ สามร้อย ก็ตีเราคืนนะครับ อันนี้ก็คืนหมู่บ้านคืนเมืองให้เขาไปนะครับ กิวสามร้อย แล้วก็ เซเว่นสตาร์ นะครับ เขาก็เป็นกิลที่มีคนเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เก่งด้วย อันนี้ก็คนกันเราก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เลยแบ่งแบ่ง <laughs> แบ่งแบ่งให้เขาไปนะครับ อ่าสำหรับทวีปทวีปกลางนะครับ จากทวีปกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทวีปซ้ายกันนะครับ ซึ่งมีออโกเลียเป็นเมืองหลวงนะครับ โอเค ออโกเลียก็จะถูกครอบครองโดยอาริอันของ สามแปดหก นะครับ รวมถึงพื้นที่ที่เป็นสีม่วงนี้ทั้งหมดก็เป็นของ สามแปดหก นะครับ ส่วนพื้นที่สีเขียวนี้ก็จะเป็นของกิล HAMMER นะครับ กิลคนไทยแล้วก็อาริอันนะครับ อาริอันของเรารวมถึงพื้นที่ทวีปกลางด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะนะครับ ได้เยอะมากมาย สำหรับ war ต่อไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าออกูเรียนี่จะเป็นเป้าหมายของอาริอันหรือว่าของเราหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอประชุม การวางแผนนะครับ เพราะว่า war ที่เหลือ ก็เหลือ ผมไม่แน่ใจว่าเหลืออีกประมาณสักกี่ war นะครับ คงไม่เยอะแล้วล่ะ แต่ว่าเราต้องไม่ประมาทนะครับ ไม่ประมาทสามแปดหก เขาอาจจะข้าม ข้ามโซนเข้ามาตี ตีในเขตเราก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องไม่ประมาท เราก็ต้องรักษาพื้นที่ไว้นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ war ที่ผ่านมา สรุปผลงาน war ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ HAMMER ก็ได้อยู่ที่ สาม เมืองนะครับ แล้วก็ สอง หมู่บ้าน แต่ถ้าเกิดรวมของอาริอันด้วยแล้วก็จะเป็น เจ็ด เมืองครับ สิบหก หมู่บ้านกับอีกหนึ่งป้อมนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวมาดูของรางวัลครับ ของรางวัลก็จะได้รับในวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ war นี่วันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์ก็จะได้ของนะครับ อันนี้ก็เป็นมงกุฎนะครับ เป็นมงกุฎที่ หัวกิวได้แต่งตั้งนะครับ แต่งตั้ง มาดูของรางวัลปลอบใจนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็มี unit kit นะครับ แล้วก็ unit kit สีม่วง สีฟ้า แล้วก็ silver treasure นะครับ พร้อมกับเงิน silver นะครับ อันนี้ก็ unit kit เหมือนกันครับ แล้วก็ปืนใหญ่สามกระบอกครับ silver อีก พันห้าร้อย ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่า อันนี้ก็ silver พันสองร้อย ได้กล่องปืนใหญ่ม่วงนะครับ unit kit สีเขียวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคสำหรับผู้เล่นใหม่ท่านใดนะครับ ที่ สนใจนะครับ สนใจที่อยากจะมาร่วม เล่นกับเรานะครับ กับสมาชิกของ กิลด์ HAMMER นะครับ ก็สนใจก็ สมัครกันเข้ามานะครับ ไม่ว่าทางในเกมหรือว่าทาง Discord ก็ได้นะครับ เข้ามาสอบถามปรึกษาพูดคุยได้นะครับ ก็จะมีทีมงานให้คำแนะนำต่างๆ มากมายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยววอหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะมาสรุป ให้กับผู้เล่นใหม่แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็ เป็น war ที่สนุกมากนะครับในเซิร์ฟ ดี ไอ นะครับ Dragon Rise Eastland นะครับ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ก็ จะได้ของรางวัลปลอบใจเยอะแยะมากมายนะครับ พร้อมกับกิจกรรมของของคิวนะครับ ก็จัดกันประจำเลยนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ